ทางที่เดินจะไกลแสนไกล แม้ว่าจะต้องเจอขวากน้ำเท่าไร ไม่พอจะทำให้ใจหยุดฝัน
สักวา บุษบาจอมขวัญ ตุนาหงันอิเหนาหนีไปมีอื่น จนเห็นโฉมงามนวลจึงหวนคืน มาชิงชื่นฉุดคร่า พาไปชม
การเล่นสักวากรสดเนี่ย ผู้ที่จะมาว่าสักวากันเนี่ยเขาจะต้องมีฝีไม้ลายมือในการแต่งกลอน ยังถือว่าถึงพริกถึงขิงหรือต้องมีปฏิภาณไหวพริบเป็นเลิศ เพราะว่า เราไม่รู้นี่ว่าผู้ที่จะประชันกลอนสักวาแต่ละคนแต่งกลอนอะไรมามั่งต้องเล่นเป็นตัวอะไรอย่างพูดว่าในกอเนี่ยจะต้องรับบทอะไรก็ยังไม่รู้ในขอรับบทอะไรก็ยังไม่รู้เพราะเขายังไม่ได้แจกตัวและการเล่นสักวาตรงนี้มันก็เป็นเสน่ห์อย่างตรงที่ว่าบางทีเนี่ย ผู้แสดงสักวาเนี่ย สามารถที่จะสอดแทรกความคิดของตนเองเนี่ย ถ้าถ้าเป็นพูดอ่าพูดในในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราเนี่ยจะกราบทูลพระมหากษัตริย์เนี่ยหัวขาดได้ง่ายนะ เพราะไม่รู้ว่าพระองค์จะทรงชื่นชอบกับ คำขอที่ขอไปหรือเปล่า แต่ในการเล่นสักวาเนี่ยสามารถที่จะสอดแทรกคำขอหรือต้องการจะทูลพระมหากษัตริย์ว่ายังไงอยู่ผ่านในบทสักวาก็ได้ผู้ที่มาชมการแสดงสักวาก็ได้รับความบันเทิงไปด้วยใช่ไหมไม่ได้มีเรื่องของอะไรสองแง่สองง่ามไม่ได้มีคำเรื่องของลามกหรือสัปดนอะไรเลย